And we're delighted to ask uh, onto the stage from Thailand, uh, Bangkok, it's the Suvarnabhumi Airport, Satellite one.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องคอมเมนต์ดี Channel วันนี้นะครับผมก็ได้มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับประเทศไทยของเราอีกแล้วนะครับ โดยเรื่องราวนี้นะครับเกี่ยวกับสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ซึ่งสนามบินสุวรรณภูมิของเรานะครับได้รับการจัดอันดับว่าเป็นสนามบินที่สวยที่สุดในโลกนั่นเองนะครับ โดยสนามบินสุวรรณภูมินี้นะครับได้รับรางวัลนะครับชื่อ Prix Versailles นะครับในหมวดสนามบินที่มีการออกแบบสถาปัตยกรรมที่สวยที่สุดในโลกนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นรางวัลระดับนานาชาติที่มอบให้แก่อาคารและสถานที่ที่มีการออกแบบสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น และมีความยั่งยืน โดยรางวัลนี้นะครับเน้นส่งเสริมความเชื่อมโยงระหว่างการออกแบบวัฒนธรรม และการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยรางวัล Prix Versailles นะครับถือว่าเป็นรางวัลอันทรงเกียรติที่ครอบคลุมหลายประเภท เช่นโรงแรม ร้านอาหาร ห้างสรรพสินค้า สนามกีฬา และสนามบินนั่นเองนะครับ ซึ่งตัดสินจากคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญด้านสถาปัตยกรรม และการออกแบบระดับโลก โดยสนามบินสุวรรณภูมิได้รับการยกย่องจากความโดดเด่นในเรื่องของการออกแบบ ที่ผสมผสานความทันสมัยและเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมไทย รวมถึงความใส่ใจในด้านสิ่งแวดล้อม และการใช้งานที่สะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารทั่วโลกนั่นเองนะครับ โดยนี่นะครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของประเทศไทยเรานะครับ ที่ช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวและศักยภาพในเวทีระดับโลกนั่นเองนะครับ และก่อนที่จะไปฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติหรือชาวอาเซียนนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครด้วยนะครับ โดยความคิดเห็นแรกนะครับ เป็นของชาวกัมพูชานะครับ โดยชาวกัมพูชาส่วนใหญ่นะครับ แสดงความคิดเห็นในเชิงที่ดีนะครับผม โดยความคิดเห็นแรกนะครับ ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ดังนี้นะครับ ถือเป็นเรื่องที่ดีสนามบินในภูมิภาคอาเซียนได้รับการยอมรับระดับโลก ไทยทำได้ดีมากในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ความคิดเห็นต่อไปครับ สนามบินสุวรรณภูมิเป็นสนามบินที่สวยจริงๆ ผมเคยเดินทางผ่านและรู้สึกประทับใจในความยิ่งใหญ่และการจัดการที่ดี ความคิดเห็นต่อไปครับ สนามบินนี้สะท้อนถึงวัฒนธรรมไทยได้อย่างดี คนไทยมีความสามารถด้านการออกแบบและการบริการ ความคิดเห็นต่อไปครับ กัมพูชาควรนำบทเรียนจากไทยมาใช้พัฒนาสนามบินของเราให้มีคุณภาพใกล้เคียงกัน ความคิดเห็นต่อไปครับ หวังว่าสักวันหนึ่งสนามบินของกัมพูชาจะได้รับรางวัลแบบนี้บ้าง เป็นแรงบันดาลใจที่ดีเลย ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ผมเดินทางผ่านสุวรรณภูมิหลายครั้งและรู้สึกว่าสมควรได้รับรางวัลเพราะการจัดการและบรรยากาศที่ดี ความคิดเห็นต่อมาครับ สนามบินไทยอาจจะสวย แต่ความสวยไม่ใช่สิ่งเดียวที่สำคัญ อยากเห็นการบริการที่ดีเยี่ยม ความคิดเห็นต่อมาครับ สุวรรณภูมิเยี่ยมมาก แต่กัมพูชาอาจมองหาวิธีสร้างเอกลักษณ์ของตัวเองเพื่อแข่งขันในอนาคต ความคิดเห็นท่านต่อมานะครับ แม้สนามบินจะสวย แต่บางครั้งรู้สึกวุ่นวายเวลาผ่านด่านตรวจ คนเยอะเกินไปในช่วง peak time ความคิดเห็นต่อไปครับ ยินดีกับประเทศไทย แต่ผมคิดว่าอาเซียนควรผลักดันให้ทุกประเทศพัฒนาสนามบินให้ได้มาตรฐานระดับโลก ความคิดเห็นท่านต่อมานะครับ สุวรรณภูมิเป็นสนามบินที่ยอดเยี่ยม สมควรได้รับรางวัลนี้ ผมชอบการออกแบบที่ดูหรูหราและเป็นเอกลักษณ์ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มาเลเซียควรพัฒนาสนามบินเพิ่มเติมเพื่อให้ทัดเทียมกับสนามบินสุวรรณภูมิ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ผมเดินทางผ่านสนามบินสุวรรณภูมิหลายครั้ง มันให้ประสบการณ์ที่ดีเสมอ ยินดีด้วยกับประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมาครับ สนามบินชางงีของเราก็ยอดเยี่ยม แต่สุวรรณภูมิก็มีเอกลักษณ์ในแบบไทยที่น่าชื่นชม ยินดีกับเพื่อนบ้าน ความคิดเห็นต่อมาครับ โครงสร้างและการตกแต่งของสนามบินสุวรรณภูมิเป็นแรงบันดาลใจสำหรับสนามบินทั่วโลก ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ สนามบินสุวรรณภูมิควรได้รับรางวัลนี้ มันช่วยยกระดับมาตรฐานสนามบินในอาเซียน ความคิดเห็นท่านต่อมานะครับ สนามบินสุวรรณภูมิสวยงามมากและใช้งานสะดวก ผมเคยประทับใจมากตอนเปลี่ยนเครื่องที่นั่น ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ฟิลิปปินส์ควรเรียนรู้จากไทยเกี่ยวกับการพัฒนาสนามบินที่สะท้อนวัฒนธรรมของตัวเอง ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ยินดีที่อาเซียนมีสนามบินที่ได้รับการยอมรับในระดับโลกแบบนี้ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ สนามบินสุวรรณภูมิสมควรได้รับรางวัลนี้ การออกแบบนี้ล้ำยุคและใช้งานได้ดี ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ อยากให้สนามบินสุการโนฮันตาในอินโดนีเซียพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกให้เท่าเทียมกับสุวรรณภูมิ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ไทยแสดงให้เห็นว่าความสวยงามและการใช้งานสามารถไปด้วยกันได้ในสนามบิน ความคิดเห็นต่อมาครับ สนามบินสุวรรณภูมิทำให้ผมประทับใจทุกครั้งที่เดินทางผ่าน ไทยทำได้ดีมาก ความคิดเห็นต่อมาครับ ผมหวังว่าสนามบินใหม่ของเวียดนามจะมีโอกาสได้รับรางวัลในอนาคตเช่นกัน ต่อมาครับ ไทยสมควรได้รับรางวัลนี้มันช่วยโปรโมทภาพลักษณ์อาเซียนในระดับสากล ความคิดเห็นต่อมานะครับ ไทยแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของภูมิภาคเรายินดีด้วย ต่อมาครับ สนามบินไทยยอดเยี่ยมและสมควรได้รับรางวัลนี้ หวังว่าสนามบินในเมียนมาจะพัฒนาในอนาคต ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ยินดีกับเพื่อนบ้าน แต่หวังว่าเมียนมาจะสร้างสนามบินที่สวยงามและทันสมัยแบบนี้ได้บ้าง ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สุวรรณภูมิเป็นตัวอย่างที่ดีของการผสมผสานวัฒนธรรมกับการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวก ความคิดเห็นของท่านต่อมานะครับ ยินดีกับประเทศไทยสำหรับความสำเร็จนี้ แสดงถึงมาตรฐานสูงของอาเซียน ความคิดเห็นต่อมาครับ สุวรรณภูมิแสดงให้เห็นว่าความสวยงามและการใช้งานสามารถร่วมกันได้อย่างลงตัว ต่อมานะครับ ภูมิใจที่สนามบินในอาเซียนได้รับการยอมรับในเวทีโลก ความคิดเห็นต่อมาครับ แม้เราจะยังไม่มีสนามบินขนาดใหญ่ แต่สุวรรณภูมิเป็นแรงบันดาลใจให้การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของเรา ความคิดเห็นต่อมาครับ ยินดีกับประเทศไทยที่ได้รับรางวัลนี้ มันเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับภูมิภาคเรา ความคิดเห็นต่อมานะครับ สุวรรณภูมิมีมาตรฐานที่น่าทึ่ง หวังว่าสักวันสนามบินของติมอร์เลสเตจะเติบโตในลักษณะนี้ได้ ครับและนี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวอาเซียนนะครับ ที่ส่วนใหญ่ได้แสดงความยินดีและชื่นชมที่สุวรรณภูมิของเรานะครับ ได้รับรางวัลการจัดอันดับที่เป็นสนามบินที่สวยที่สุดในโลกนั่นเองนะครับ และเราลองไปฟังความคิดเห็นต่างของชาวอาเซียนดูนะครับ ว่าจะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ โดยความคิดเห็นแรกนะครับ ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ดังนี้ครับ สุวรรณภูมิอาจสวยงาม แต่เมื่อเทียบกับชางงี สนามบินไทยยังขาดในเรื่องการบริการที่เป็นระบบและนวัตกรรมเทคโนโลยีขั้นสูง ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ การเน้นความสวยงามเป็นสิ่งที่ดี แต่การจัดการเวลาเร่งด่วนยังต้องปรับปรุงมาก โดยเฉพาะในช่วงคนพลุกพล่าน ความคิดเห็นต่อมาครับ รางวัลนี้อาจไม่สะท้อนทุกมิติ เพราะความสำคัญของสนามบินคือการบริการผู้โดยสารอย่างราบรื่น ซึ่งชางงีเด่นกว่า ความคิดเห็นต่อมาครับ แม้สุวรรณภูมิจะได้รับรางวัลด้านความสวยงาม แต่สนามบินอื่นในภูมิภาคก็ไม่ได้ด้อยกว่าในแง่ของการจัดการ ความคิดเห็นท่านต่อมานะครับ บางครั้งการให้รางวัลเช่นนี้อาจเป็นเรื่องของการโปรโมทมากกว่าการวัดประสิทธิภาพที่แท้จริง ความคิดเห็นต่อมาครับ สนามบินอินโดนีเซียหลายแห่งมีศักยภาพเช่นกัน เพียงแค่ยังไม่ได้รับการประชาสัมพันธ์ในเวทีโลก ความคิดเห็นต่อมาครับ สนามบินสุวรรณภูมิอาจสวยงาม แต่ในมุมมองของผู้โดยสาร ความสะดวกสบายและบริการที่ดีสำคัญกว่าการออกแบบ ความคิดเห็นต่อมาครับ การมอบรางวัลใหญ่ให้กับสนามบินที่มีขนาดใหญ่ไม่ได้แปลว่ามันสมบูรณ์แบบในทุกด้าน ความคิดเห็นต่อมาครับ สนามบินในฟิลิปปินส์อาจมีขนาดเล็กกว่า แต่บางแห่งให้บริการด้วยความใส่ใจมากกว่า ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สุวรรณภูมิอาจจะสวยงาม แต่การบริการและระบบขนส่งในสนามบินยังมีจุดอ่อน เช่น การต่อคิวที่ใช้เวลานาน ความคิดเห็นต่อมาครับ สนามบินของเรากำลังพัฒนาและคำนึงถึงความยั่งยืนมากกว่าแค่ความสวยงามภายนอก ความคิดเห็นต่อมาครับ สนามบินสุวรรณภูมิไม่ได้เป็นสนามบินที่ดีในสายตาทุกคน บางคนมีประสบการณ์ที่ไม่ดีในการจัดการ ครับ แล้วก็มาถึงความคิดเห็นของท่านสุดท้ายแล้วนะครับ การได้รับรางวัลนี้เป็นสิ่งที่ดี แต่สุวรรณภูมิยังคงประสบปัญหาด้านการจัดการผู้โดยสารในช่วงเวลาคนหนาแน่น ครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะครับ โดยความคิดเห็นนะครับเหล่านี้สะท้อนมุมมองที่หลากหลายนะครับ ซึ่งไม่ได้มุ่งเน้นการยกย่องเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ชี้ให้เห็นจุดอ่อนหรือข้อจำกัดบางประการ ทั้งในมิติการบริการและการจัดการผู้โดยสาร และการเน้นความสำคัญที่มากกว่าความสวยงามนั่นเองนะครับ และเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ แสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ และสุดท้ายฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของใคร และพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ